มาแล้วจ้ารถแบรนด์ตลาดสุดฮิตนะคะ ทั้งคุ้มค่าทั้งสภาพและราคานะคะ กับคันนี้ Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.6 ปี 2015 มาในราคาสุดพิเศษค่ะ 379,000 บาทนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 6-7 พันโดยประมาณนะคะ เดี๋ยววันนี้นะจะพามาดูในส่วนของรอบคันนะคะ ทั้งภายนอกและภายในมาดูสภาพกันว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะ คันนี้ได้มานะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะ บอกเลยรถสวยสภาพดีมากๆนะคะ และที่สำคัญเจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดี คันนี้นะ ด้านหน้าของเขานะคะ โลโก้กระจังหน้านะคะ ทุกอย่างเนาะ อันนี้เล่นโครเมียมมานี่เรียกได้ว่าทั้งแผงเลยนะ ตัดกับสีดำเนาะ แล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงิน อันนี้ก็เป็นแม็กขอบ 16 เนาะ เรียกได้ว่าเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็เป็นยางปีใหม่พร้อมใช้งานด้วยนะคะ โลโก้นะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะ VVTi นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ สีกระจกนะคะ กับสีตัวรถนะคะ สีเดียวกันเลย นี่ตัวของขอบยางนะคะ ตัวขอบยางหรือว่าตัวจับนะคะ เขาจะมีเล่นโครเมียมมาด้วยนะคะ ขอบยางนะ ไม่กรอบไม่แห้งเลยนะคะเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่าในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีการชน ไม่มีการแตกมาแน่นอนนะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุด เครื่อง 1.6G นะคะ ด้านหลังเนาะ อันนี้ก็จุของได้เยอะ มี แผ่นรองนะคะ อันนี้ก็เดิมๆของเขาเลยนะคะ มี ยางอะไหล่มาเรียบร้อยนะคะ แม่แรงได้มาครบเลย รถนี้แบบสภาพสมบูรณ์มากเลยนะ มาค่ะ เดี๋ยวไอพาไปดูด้านในกันดีกว่า ไปดูฟังก์ชันด้านในเนาะ แล้วก็ไปดูสภาพสีด้านในกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ ไปดูกันค่ะ ในส่วนของตัวรถนะ ปี 15 ไม่น่าเกลียดเลยนะคันนี้ เบาะยังแบบตึงๆอยู่เลยนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะ คอนโซลด้านหน้าอันนี้เขาก็ดีไซน์มาให้สวยเลยนะคะ ภายในตัวรถนะคะ จะเป็นสีเบจสีครีมตัดกับสีดำนะคะ ด้านหน้าของเขาก็มีการเรียกว่าอันนี้เดิมๆของศูนย์เลยนะคะเขาแต่งมาก็จะเป็นลายดีไซน์ออกมาให้มันเหมือนลายไม้นะคะ อันนี้ก็เพิ่มความหรูหรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับ manual นะคะ ใช้งานได้ปกตินะ เป็นเกียร์ออโต้ มีช่องเก็บของมีช่องเก็บของนะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำ2จุดตรงนี้ พวงมาลัยเป็น multifunction 1ฝั่งด้านนี้นะคะ สภาพค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูดีกว่าเนาะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมสีเบจนะคะ เบาะใหม่มากบอกเลยนะคะ เบาะยังตึงอยู่เลยนะ แล้วก็เป็นเบาะเดิมด้วยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆเลย ที่สำคัญเขามียางปูพื้นทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังเลยนะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะเรียบร้อยแค่ไหนไปดูกัน เป็นรถ เก๋งซีดานที่เรียกได้ว่านั่งสบายนะ ก็คือมันกว้างแหละนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานอยู่เดินทางไกลครอบครัวเยอะๆหน่อย อันนี้ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยนะคะ หารถสำรองหรือว่ารถคันแรกได้เหมือนกันนะ ในส่วนของสภาพคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเอาไปสัก 90% แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ไฟแนนซ์นะคะ จัดได้เต็มจัดได้เกินราคาตัวรถเลยนะคะ คันนี้รถปี 15 ลูกค้ายังได้เรทดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะ รับไปเลยนะคะ 2.99% หรือว่าลูกค้าเลือกรับ 1.99% สูงสุด 24 เดือนนะคะ หรือว่ารับ 0% สูงสุดนาน 1 ปีนะคะ อยากได้ตัวไหนนะคะ เข้ามาได้เลยเนาะ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถในโชว์รูมของเรานะคะ โชว์รูมของเรานะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค หรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ ย้ำคันนี้อีกทีหนึ่งนะคะ Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.6 ปี 2015 นะคะ ตัว G มาในราคาสุดพิเศษค่ะ 379,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนสบายๆ อยู่ประมาณ 6-7,000 โดยประมาณนะคะ เท่านี้เลยนะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย